โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่พอนี่ โอ้ย เอาละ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  ครั้งหนึ่ง นี่คือสิมันโอ้ยตัวพ่อกันเลยพอ นี่ นี่ อยู่ถือๆก่อนเออนี่ อึ๊บ
สองหลังเลยได้เลี้ยงเลย
สองหลังสุดท้ายแล้ว ตัวใหญ่แน่อยู่นี่
ท่าเขาท่า โอ้
เออ
สมเหียสมเหียงเนาะขนาด
สมเหตุสมผลอยู่นี่ เห็นปะ
โอ้ย
กันโตสี่เบิดนี่ใครอยู่เนาะสามสี่ตัวกันเลย
ต่อเรื่องวัยรุ่นนะ กลุ่มค้าแห้งแล้วสองตัวนี่ รุ่นอยู่แก่นะ รุ่นอยู่แก่นะ
ยังอีกอยู่มันบ่นี่
หลังเก่า